สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมคุณแม่ไพรวัลย์ วันโนนามนะครับที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬนะครับ วันนี้เรา ได้เดินทางเข้าไป โรงพยาบาลนะครับ จะไปดูคุณแม่นะครับได้ยินข่าวว่า เขาจะให้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ก็เลยจะไปเยี่ยมนะครับแล้วก็จะไป เก็บของเก็บอะไรนะครับที่เรานำมาใช้กลับบ้าน แล้วก็จะไป รับยาให้คุณแม่นะครับ ด้วยทางที่เดินไปนะครับจะเป็นโรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย อันนี้ก็เป็นทางเข้าโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ ศาลานี้สร้างโดยมูลนิธิ ปอเต็กตึงนะครับ ทางเข้าตลาดนะครับ ก็มีรถสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับในตัวอำเภอ โซ่พิสัย ของเขต จังหวัดบึงกาฬนะครับ เราก็จะข้ามถนน ไปโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้า โรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับเราก็ จะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ บ้านนวดจับเส้นนะครับ ปวดเมื่อยก็ มาได้นะครับ ทางเข้าโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับก็จะมีภาพเด็กนะครับ ภาพผู้ป่วย ทางเข้าจะเป็นรูปพญานาคนะครับ หน้ารถก็จะเป็นร้านค้านะครับ ทางรถจอดอยู่ครับ รถส่งผู้ป่วยครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาของ วางรูป พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ มากราบสักการะ ในยามใดมีทุกข์ มีความเดือดร้อนก็มากราบสักการะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ ก็จะมีซุ้มมีอะไรให้คนป่วยหรือ ญาติผู้ป่วยมานั่งรอ ก็ เย็นดีครับ เราก็เดินผ่าน ทางห้องทำคลอดมานะครับ ก็จะเดินทะลุออกไปทางลานจอดรถ นะครับ ของโรงพยาบาล โซ่พิสัย นี่ก็เป็นลานบริเวณลานจอดรถนะครับ ซึ่งญาติผู้ป่วยที่จะมาเยี่ยมก็มาจอดรถที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหอ น่าจะเป็นหอประชุมนะครับหอประชุมของโรงพยาบาลนะครับ ข้างๆก็จะเป็นทางเดินเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยด้านในนะครับ ซึ่งก็จะมี ญาติผู้ป่วยนะครับเดินผ่านเข้าผ่านออกอยู่ประจำ ในเวลาที่มาเยี่ยมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายกฎระเบียบของโรงพยาบาลของทางโรงพยาบาลโซ่พิสัยนะครับ ก็จะมีเฝ้าผู้ป่วยได้ประมาณหนึ่งคน แล้วก็เยี่ยมตามเวลาสามเวลานะครับคือสองโมงเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วก็เย็น นี่คุณแม่ที่จะออกจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็จะไปรับยาให้คุณแม่ ที่ช่องรับยาที่ช่องหกหรือเจ็ดประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเดิน ไปยื่นใบสั่งยาแล้วก็รอรับยา เพื่อให้ เอามาให้คุณแม่เวลากลับบ้านนะครับ ไว้ทานจนกว่าจะถึงเวลาที่หมอนัดนะครับหมอนัดสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนกรกฎาคม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมจนจบคลิปนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณ ทุกท่านแล้วก็ฝากติดตามคลิปทุกคลิปด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดี